Remap ชุดโปรนะครับผมมามีตลอดกาลนะครับเป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับในชุดนี้นะครับมีอย่างแน่นี่นะครับหลักๆเลยก็คือ remap ต้องมาคู่กับท้ายรางนะครับผมนี่เป็นท้ายรางสูตรหนุนน็อตนะครับอ่าแล้วก็ ใส่กรองอากาศเปลี่ยนไส้กรองอากาศให้ชุดอุด
Artlist dot i o.
อี จี อาร์ นะครับพร้อมติดตั้งวัด boost นะครับนี่ รอๆนะครับติดตั้งวัด boost แล้วก็มีชุดแปลงกระป๋องนะครับผมเป็นตรงรุ่นของ หนึ่งจุดเก้า งานเฟกนะครับตัวนี้ติดตั้งแล้วติด boost ไวนะครับขับง่ายครับสนุกคุ้ม boost นิ่งนะครับนี่รับประกันงานเฟกนะครับผมในชุดนี้มีเสื้อลานนะครับแถมให้หนึ่งตัว
Music licensing reimagined.
นะครับรอๆสีแดงสดๆแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะทำการติดตั้งนะครับนอกนั้นก็จะทำการเขียนไฟล์ remap ควบคู่ไปด้วยนะครับผม
Artlist dot i o. Music licensing reimagined. Artlist dot i o.
ตัวนี้คันเร่งนี่ถ้าอ้ายว่ามันยังหน่วงโพดหรือว่ามันไวโพดหรือว่าพอดีก็บอกผมได้นะครับ แล้วก็ถ้าอ้ายว่ายังแรงบ่ทันพออยู่เอาขึ้นได้อีก สามารถเอาขึ้นได้อีกอยู่ ตัวนี้มันก็เป็นสเต็ปใช้งานเนาะแต่ว่าถ้าเอาขึ้นปึ๊บมันสิเป็นสเต็ปซิ่งทันทีครับแล้วนึงมันสิมีความเสี่ยงกับพวกเทอร์โบเทอร์โบเฮามันสิขาดบ่จั่งซี้นะครับ ตั้งใจมาเฮ็ดโดยเฉพาะบ่หรือจั่งใด
แม่น มื้ออื่นว่าสิไปอันนั้นไปลพบุรี
โอ้ครับหนึ่งจุดเก้านี่ถ้าสมมุติว่ากระป๋องเดิมมันสิมีเสียงอื้อๆแม่นบ่ดังเข้าห้องเครื่อง
แม่น
อ่ะตัวนี้อ้ายรู้สึกว่ามันหายบ่ถ้าถ้าเปลี่ยนหลังจากที่เราเปลี่ยนไป
มันก็หาย
ครับ
เงียบ
เงียบเงียบกว่าเก่าแม่นบ่
แม่น
ครับผมเฮ็ดไปแล้วนี่รู้สึกว่ามันแตกต่างกว่าเก่าบ่
มันก็หลบมันก็มาไวกว่าเก่า
โอ้
ที่มันก็ได้ท่าแหน่
โอเคอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
โอเค ลองเอาไปใช้งานเบิ่งก่อนถ้าจั่งใดก็เข้ามาหาทางร้านก็ได้ มีดูแลให้ครับผม ถ้าเรื่องจูนเรื่องหยังนี่ดูแลรับประกันตลอดอยู่แล้ว
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ remap ชุดโปรนะครับ หนึ่งจุดเก้า อ่าลูกค้า พอใจนะครับเป็นสเต็ปใช้งานติด boost ไว้นะครับผม remap แปลงกระป๋องสเต็ปเริ่มต้นครับสนุกนะ ครับสเต็ปนี้
Artlist dot i o.
ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากมาสอบถามหรืออยากมาปรึกษานะครับอยาก test สเต็ปแบบนี้นะครับ remap เบื้องต้นครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับสามารถปรึกษาได้ครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผม พร้อมบริการเต็มที่นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้าหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับนัดอะไหล่ซิ่ง พร้อมบริการครับผมโอเคขอบคุณครับ